Nooda Empower Woman สร้างสถานการณ์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ การที่ลูกค้าปฏิเสธเราไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น โดยปกติแล้ว เวลาเราจะทำอะไรโดยมีเป้าหมาย เราย่อมอยากจะประสบความสำเร็จมากกว่าล้มเหลวใช่ไหมคะ ดังนั้นเพื่อให้เราบรรลุเป้าหมาย เราก็ไม่ควรทำให้ถูกปฏิเสธใช่ไหมล่ะคะ การขายก็เหมือนกัน การขายคือเป้าหมาย ไม่ว่าเราจะนำเสนอโดยวิธีคิดว่าสินค้านั้นดีขนาดไหน ถ้าผู้ซื้อไม่เปิดใจรับแล้วแล้วก็ การขายนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คนที่จะสามารถอธิบายให้ผู้ซื้อนั้นเห็นว่าสินค้านั้นดีและไม่อาจปฏิเสธได้ คนนั้นก็คือพนักงานขายนั่นเอง คำว่าไม่อาจปฏิเสธได้ นั่นไม่ได้หมายความถึงการกดดัน บังคับหรือการตื้อในการขาย ลองมาวิเคราะห์ดูว่าทำไมลูกค้าถึงปฏิเสธการขาย เมื่อพนักงานขายแนะนำตัวเองปุ๊บ ก็จะโดนบอกเลยว่า ไม่เอา ที่เขาปฏิเสธ ไม่ใช่เพราะว่าสินค้านั้นไม่จำเป็น หรือเพราะไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเงิน สาเหตุที่ลูกค้าปฏิเสธนั้นมีอยู่สองอย่างก็คือ อย่างแรก มีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อท่าทีหรือการแต่งตัวของพนักงานขาย หากรูปลักษณ์หรือวิธีการพูดจาและท่าทีที่สร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับลูกค้าในวินาทีที่พบกันแล้ว คุณก็จะถูกปฏิเสธเอาได้ง่ายๆ อีกอย่างก็คือ การที่ทำให้คนอื่นรู้สึกเสียเวลา ดังนั้นในช่วงเวลาที่เรามีโอกาสได้ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า ก็อย่าทำให้สูญเสียเวลาเปล่า เราควรแนะนำสินค้าที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับลูกค้า และขายในสถานการณ์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ อันนี้เป็นภารกิจที่สำคัญของพนักงานขายเลยล่ะค่ะ ต่อไปก็คือ การที่เราจะขายสินค้า เราควรทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนว่าเราเป็นนกนำโชค เราจะไม่โกหกลูกค้า เราจะขายสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า เราควรทำตัวเป็นนกนำโชค เป็นพระเจ้าแห่งความสุข การซื้อของจากเราทำให้ลูกค้ามีความสุขที่สุด เราควรมี mindset ที่ว่า ถ้าหากเราไม่ขายสินค้าอันนี้ให้กับลูกค้า เกิดมีคนอื่นมาขายสินค้าที่คุณภาพแย่กว่านี้ ในราคาที่แพงกว่านี้ให้กับลูกค้า จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นบาปที่ไม่ได้นำเสนอสินค้าที่ดีให้กับลูกค้า อาจจะเรียกได้ว่าสิ่งที่ขายไม่ใช่สินค้า แต่เราขายสิ่งที่เป็นประโยชน์กับลูกค้า ความสะดวกความสบาย ความฝันและความสุข สำหรับลูกค้าต่างหากล่ะคะ ดังนั้นคุณอากิระก็บอกว่าเขาไม่เคยทำตัวเหมือนกับต้องไปถ่อมตัวเกินควรในการขายแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยพูดว่าช่วยซื้อหน่อยนะครับ หลังขายของได้ ก็ไม่เคยพูดว่าขอบคุณ แต่คนที่พูดขอบคุณ ก็คือลูกค้า เพราะผมเป็นคนเอาของดีไปขายให้ เพราะผมเป็นคนให้ความสุขนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมจึงไม่รู้สึกอะไรไม่ว่าลูกค้าจะพูดอะไร จะปฏิเสธก็ไม่เป็นไร ถึงจะบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าง ผมก็จะบอกกลับไปทันทีว่า งั้นผมก็จะไม่เสียเวลาเหมือนกันนะครับ ก็ผมไม่ได้มาเพื่อขอให้เขาช่วยซื้อ แต่มาเพื่อเอาสินค้าที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้ามาขายให้ ผมมาเพื่อบอกว่าถ้าใช้สินค้านี้แล้ว เขาจะได้รับประโยชน์อย่างนี้ ผมมาเพื่อนำความสุขมาให้ ไม่ได้มีอะไรเคลือบแฝง จึงสามารถยืนหยัดได้อย่างภาคภูมิ ต่อไปก็จะพูดถึงเทคนิคการชักจูง ถ้าถามว่าทำไมถึงขายไม่ได้เลย ก็เป็นเพราะไม่สามารถชักจูงลูกค้าได้นั่นเองค่ะ พนักงานขายควรต้องเป็นที่พึ่งให้กับลูกค้าที่ทำท่าทีที่จะปฏิเสธหรือกำลังตัดสินใจไม่ถูก แล้วชี้นำไปสู่การทำสัญญา แต่ทุกคนกลับชักจูงกันไม่เป็น เพราะไปยึดถือกับคำพูดการปฏิเสธของลูกค้าที่บอกว่าแค่มาดูเฉยๆ หรือว่าไม่มีเงิน แล้วก็สรุปเอาเองว่านั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ปิดการขายไม่ได้ แต่อันที่จริงตัวเองเป็นคนสร้างข้ออ้างเพื่อยอมแพ้เอง คุณอากิระบอกว่าสำหรับผมไม่ว่าลูกค้าจะพูดอะไรก็ตาม ผมไม่ถือท่าทีปฏิเสธนั้นเป็นจริงเป็นจัง ไม่สนใจแล้วก็คุยไปเรื่อย หรือโต้กลับการปฏิเสธเป็นบางครั้ง จนกว่าจะปิดการขายได้นั่นเองล่ะครับ รู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่อีกฝ่ายตัดสินใจทำสัญญาซื้อเรียบร้อยแล้ว การชักนำอีกฝ่ายหนึ่งมาถึงจุดนี้ได้นี่แหละ คือการชักจูง สุดยอดของการขายนั้นอยู่ที่การชักจูง ตั้งแต่เริ่มต้นเข้าหาจนกระทั่งปิดการขาย ถ้าเราไม่สามารถชักจูงไปจนถึงการทำสัญญา อันเป็นขั้นตอนสุดท้ายได้แล้วล่ะก็ คุณก็เป็นได้แค่คนเร่ขายของ สุดยอดของการขายนั้นจึงอยู่ที่เทคนิคการชักจูงใจให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ดั่งใจนั่นเองล่ะค่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำให้ลูกค้ายอมรับ พนักงานขายที่ขายไม่ได้นั้น หลายคนใช้วิธีทำให้ลูกค้ายอมรับกัน คือทำให้ลูกค้าเปิดใจยอมรับต่อสินค้านั้น แล้วจึงช่วยซื้อไป ดังนั้นเขาจึงถามลูกค้าว่าสนใจไหมครับ จุดนี้แหละคือข้อผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง เพราะว่าลูกค้าไม่มีทางเชื่อคำพูดของพนักงานขายจากใจจริงอยู่แล้วล่ะค่ะ คนเรานั้นไม่ว่าใครก็ต่างเชื่อในสิ่งที่ตนเองเคยสัมผัสจากประสบการณ์ตรงทั้งนั้น ถ้าไม่เคยใช้ ต่อให้ได้รับคำแนะนำว่าสินค้านี้ดีจริงๆนะ ก็ไม่สามารถยอมรับได้จากใจจริง ดังนั้นจึงห้ามพนักงานตั้งคำถามว่าสนใจไหมครับเด็ดขาด เพราะว่าต่อให้ถามไปลูกค้าที่ไม่เคยใช้สินค้านั้นมาก่อน ก็ไม่รู้อยู่ดี เพราะไม่รู้จึงตอบว่าไม่สนใจ แทนที่เราจะทำให้ลูกค้ายอมรับ เราต้องทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกอยากซื้อขึ้นมาก่อน ส่วนวิธีการที่ดีที่สุดที่จะทำให้ลูกค้าเกิดความอยากซื้อ ก็คือการทำให้ลูกค้ารู้สึกขึ้นมาเอง ถึงข้อดีจากการซื้อสินค้านั้นๆ การตั้งคำถามเพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกขึ้นมาเอง คุณอากิระบอกว่า ผมไม่เคยกดดัน ตื้อให้ลูกค้าซื้อเลยสักครั้งเดียว และไม่มีวันพูดได้ว่า สนใจไหมครับ สินค้านี้ดีนะครับ คนที่จะเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า อันนี้ดีแฮะ หรือตัดสินใจซื้อก็คือตัวลูกค้าเอง แล้วถ้าอย่างนั้น เราควรจะทำยังไง ให้อีกฝ่ายรู้สึกขึ้นมาเองได้ นั่นก็คือการตั้งคำถามละค่ะ คุณอากิระก็เลยยกตัวอย่างจากการขายแมนชั่นว่า ผมจะถามว่า ขอประทานโทษนะครับ ไม่ทราบว่าค่าเช่าบ้านตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ถ้าเราถามอย่างนี้ ต่อให้เป็นลูกค้าที่นิ่งเงียบขนาดไหนก็ต้องตอบ พอเขาตอบ แล้วเราก็ถามอีก ไม่ทราบว่าจ่ายค่าเช่าบ้านมากี่ปีแล้วครับ โห ถ้าคำนวณคร่าวๆแล้ว ก็เท่ากับว่าจ่ายมาราวๆสองล้านเยนแล้วนะครับ เนี่ย มาคิดดูแล้วรู้สึกว่าเสียดายเงินบ้างไหมครับ ขอประทานโทษนะครับ ถ้าหากว่าเราจ่ายเงิน แปดหมื่น เยนเท่าๆกัน การจ่ายค่าเช่าบ้าน ซึ่งเป็นการจ่ายแบบเสียเปล่า กับการจ่ายเงินกู้เพื่อให้ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง ถ้าถามว่าอย่างไหนดีกว่ากัน คิดว่าแบบไหน รู้สึกดีกว่ากันครับ ถ้าเราถามแบบนี้ ลูกค้าก็จะเริ่มคิดจะคำนวณ เริ่มคิดถึงข้อดีข้อเสียของการจ่ายค่าเช่าบ้านไปเรื่อยๆอย่างเสียเปล่าขึ้นมาแล้ว ต่อให้ผมไม่พูดว่าการจ่ายค่าเช่าบ้านเป็นการจ่ายที่เสียเปล่า ลูกค้าก็รู้สึกขึ้นมาเองได้ พอรู้สึกขึ้นมาแล้วก็ขายได้ทันที เพราะลูกค้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนตัดสินใจซื้อบ้านเอง จึงทำสัญญาด้วยความรู้สึกที่ดี ดังนั้นหากคุณเข้าใจทฤษฎีการขาย โลกของคุณก็จะเปลี่ยนไปทันที หากเพื่อนๆฟังมาถึงตอนนี้แล้ว และอยากที่จะฟังในบทต่อๆไป สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ